Leceipt ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt
สวัสดีค่ะ หัวข้อนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างการใช้งานซอฟต์แวร์ Leceipt ค่ะ ซึ่ง อี พี แรกเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวอย่างในการเพิ่มห้องพักค่ะ
โดยเริ่มจากเข้ามาที่หน้าหลักของซอฟต์แวร์ Leceipt ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้สังเกตที่เมนูด้านซ้ายมือค่ะ จากนั้นให้คลิกที่สินค้าค่ะ ที่หัวข้อสินค้านะคะ ให้คลิกที่รายการสินค้าค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเข้ามาสู่หน้ารายการสินค้า จากนั้นให้คลิกที่ปุ่มเพิ่มสินค้าค่ะ หลังจากที่คลิกที่ปุ่มเพิ่มสินค้าแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะแสดงเป็นหน้าเพิ่มสินค้าใหม่ค่ะ ซึ่งหน้านี้นะคะ เราจะทำการเพิ่มห้องพักกันค่ะ โดยเริ่มจากที่รายละเอียดสินค้า ตรงนี้เริ่มด้วยการใส่ชื่อสินค้าค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เลือกประเภทค่ะ ในที่นี้เป็นการบริการห้องพัก เลยเลือกประเภทเป็นค่าบริการ คืนภาษีไม่ได้ จากนั้นใส่รายละเอียดสินค้า ต่อมาเลยนะคะ ใส่คุณลักษณะของสินค้าค่ะ โดยทำการใส่รูปห้องพัก แล้วก็ชื่อแบรนด์ค่ะ ต่อมาเลยนะคะก็คือจะเป็นข้อมูลการขายค่ะ โดยตรงนี้นะคะก็ให้ทำการเปิดการใช้งานตัวเลือกสินค้า โดยเลื่อนปุ่ม Toggle ไปทางด้านขวามือค่ะ เมื่อเปิดใช้งานตัวเลือกสินค้านะคะ ก็จะแสดงดังหน้าจอนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ชื่อตัวเลือก โดยตัวอย่างเนี้ยก็คือใส่เป็นห้องพักค่ะ โดยใส่ห้องพักที่ตัวเลือกนะคะ เช่น เตียงเดี่ยวเล็กค่ะ จากนั้นก็ใส่รูปภาพค่ะ ตามมาด้วยใส่ห้องพักแบบ ตัวเลือกที่เป็นเตียงเดี่ยวใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่รูปนะคะ ก็คืออัปโหลดรูปขึ้นไปค่ะ แล้วก็ใส่ห้องแบบที่สามนะคะ ก็คือเป็นเตียงคู่ค่ะ แล้วก็ใส่รูปลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่รายละเอียดที่รายการตัวเลือกสินค้าค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มบันทึกค่ะ ตรงนี้นะคะ ห้องพักนะคะ ได้ถูกเพิ่มแล้วค่ะ
สำหรับซอฟต์แวร์ Leceipt นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt ค่ะ ซึ่งใช้งานง่ายๆนะคะ ไม่ต้องทำการติดตั้งค่ะ เพียงแค่มีเว็บเบราว์เซอร์ก็สามารถใช้งานซอฟต์แวร์ Leceipt ได้เลยค่ะ เมื่อทำการออกเอกสาร e-Tax Invoice and e-Receipt แล้วนะคะ ระบบจะทำการลงลายเซ็นดิจิทัลค่ะ ซึ่งจะออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เอาไว้ส่งให้กับลูกค้า สามารถคลิกส่งอีเมล หรือว่า เอส เอ็ม เอส ที่ซอฟต์แวร์ Leceipt ได้เลยนะคะ และยังมีไฟล์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล ที่ส่งให้กับกรมสรรพากรค่ะ
ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Leceipt ดอท คอม
และติดต่อสอบถามได้ที่ Line at Leceipt